แป้งนุ่มหอมมาก แล้วดูความดึงนะ สวัสดีค่ะ มีอะไรเอามาให้หมดเลยนะคะ อันนี้ทำสดเลยปะคะ
อ่ะ
นี่กูก็ยืนน้ำลายแตกคุยดูความแบบหนาดิคุยน้องน่ารักมากเลยแบวมากเลยอ่ะ
น้องน่ารัก
ไม่กล้ากินน้องแล้วอ่ะมินิแพนเค้ก
อันนี้เป็นมินิซูเฟล่
แป้งนุ่มหอมมาก แล้วดูความดึงนะ เห็นไหมเนี่ย
ดึงดึงดึงโอ้ย
สิแตกหมดเลยแล้วกัน
อร่อย
หอมเนยอ่ะ เนยที่ทากับกระทะอยากกินแล้วอ่ะสดสดใหม่ๆ
อุ่น
กับครีมหอมๆ หวานๆ ละมุนลิ้น
เยอะมากเลยเราจะเริ่มที่ไหนดีเพื่อน
คิดแคทแล้วกัน
เอาคิดแคทก่อนไป
คิดแคทนะ
หนึ่งสอง
ดูนี่นะ
เฮ้ยความดึงอะเนาะ
ฉันกินเป็นคนแรกอีกแล้ว แกทำไมครีมเขาเป็นหอมๆอ่ะ
หอมจริงอันนี้หอมจริงไม่ได้อวย
หอมมากเลยอ่ะ ต้องอีกคำแล้วแหละ นุ่มละมุนขอกินกับคิทแคทอีกคำหนึ่งนะ
เออกินกับคิทแคท
อร่อยมาก บอกเลย ถ้าใครไม่ได้กินซูเฟล่ร้านเนี้ยคือพลาดนะ ดูดิ
หวานละมุนไหมมึง อ่ะหมดไปแล้วนะฮะครึ่งหนึ่ง
อร่อยมากตอนนี้นะ
ต่อเลยเพื่อน
นี่คือบลูเบอร์รี่นะคะทุกคน
นี่คือบลูเบอร์รี่
ต้องใส่บลูเบอร์รี่ด้วยนะความดึงอ่ะ ดูดิ น่ากินมาก อันนี้มีบลูเบอร์รี่ข้างใน เอาแล้วนะ
เออ
มีความสุขอ่ะ ผู้หญิงกับของหวานคือของคู่กันจริงๆนะ
เออวะยิ่งฝนตกแบบนี้นะเพื่อนเอ้ย
ไปต่อแล้วนะกูขออันนี้เลยคือครีมเขาหอมมาก มันไม่ใช่แค่หอมนมนะ มันเป็นมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์ของเขาอ่ะ คือไม่รู้กลิ่นอะไรแต่หอมอ่ะ เนี่ยมีโอริโอ
เสือกแต่งชุดมาเข้ากับขนมเลยนะอีเหี้ย
อร่อยมากเลยพี่อาร์ตครีมเขาไม่เลี่ยนนะคะทุกคน มันจะเป็นนุ่มๆ
อ่า
feel แบบ light ๆ หอมๆ มันๆ ละมุนมาก
อ่า
ไม่เลี่ยน กินได้เรื่อยๆ กินได้จนหมดนี่เลย เนี่ยแค่กินอันนี้กับครีมก็อร่อยแล้วอะเนี่ยแค่เนื้อแพนเค้กเขากับครีมอะ
อืม
อร่อยแล้วอะ กูชอบเพลงมาก
ความสุขเขาแหละอันนี้เป็นรสอัลมอนด์นะฮะ
ลืมบอกนี่บอกอยู่
อะไร
อันนี้รส
อันนี้คือโอริโอ
อันนี้แอลมอนด์ทุกคนค่ะ อันนี้คือรสที่อยากกินมาก
เขามีหลายรสมากเลยนะ
อันนี้คือยังสั่งมาไม่หมดนะคะ เหลืออีกประมาณ 4-5 รสเลยแหละคาราเมลอ่ะ
ใช่ชิม อุ้ย
ดูดิ แอลมอนด์ให้เยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ คาราเมลเยอะมากเลยมึงเนี่ย
ยั่วกูอีกแล้ว
เนี่ย
ตักอัลมอนด์ไปเพิ่ม
top up
อ่ะ
แอลมอนด์กรอบมาก
มันเข้ากันนะเนาะอัลมอนด์กับของหวานนะเนาะ
อร่อยมากมันมือ
ฟินป่ะอย่า
อยากชิมไหมเดี๋ยวนี่นะทุกคนโอ้โห
โอ้ยมึงก็ใส่อัลมอนด์ให้กูหน่อยสิเพื่อน
เอากูเก็บไว้กินเอง
<laughs> เดี๋ยวนะมึงจะกินเองใช่ไหม
อ่ะ ไม่กูจะให้มึงแล้วแหละ เป็นไงดีป่ะบอกแล้วอะไรที่เข้าปากกูอร่อยหมดแล้วแหละยังไม่
นุ่ม หอมมัน
move on จะกินต่อได้กลิ่นไหมกลิ่นคาราเมลได้กลิ่นไหมชัดมากนุ่ม
นุ่มหอมละมุน อันนี้คือเราเอามาไว้สักพักเนาะยิ่งถ้าสมมติว่าทุกคนถ้าได้กินตอนร้อน
ดูคาราเมลเยิ้มๆนี่คือสีคาราเมลนะคะทุกค้น
โอ ยไป
มากอร่อยมากหอม
หมดไปแล้วอีเหี้ย
หอมมากพูดไม่ถูกกลิ่นอะไรไม่รู้แต่หอมมากขอดูอันนี้นะ
คุ้มค่ากับ59 บาทมาก
คุ้มค่ามันไม่แพงนะทุกคนดูจากกระบวนการทำแล้วก็ทุกอย่างเลยอ่ะต้องใส่กีวีด้วยแล้วแหละ
ผลไม้รวม
สดชื่นมากเปรี้ยวอันนี้อร่อยมันแบบ
ตัดกันระหว่างความหวานกับความเปรี้ยวใช่ปะ
ใช่มันมีผลไม้ขึ้นมาอร่อยมากเอาจริงนะเขาให้เยอะนะแต่เรากินคำใหญ่เว้ยจะหมดแล้ว ดูดิหมดไปครึ่งนึงแล้วอ่ะ
ละมุนดูหน้าอีกิมนะฮะความสุขของเขาอะ
ไม่พูดหรอกกินคนเดียวอร่อยไม่แบ่งใครด้วย
แต่ยอมรับว่าแพนเค้กเขาดึงเด้งดึงดีมาก
อันนี้เหลือไว้ให้เป็นน่ารักเดี๋ยวพี่อาร์ตจะไม่ได้กินอุ๊ยอันนี้มัทฉะนะทุกคน
ใช่ คือชาเขียว
เดี๋ยวขอดมดูหน่อยนะ กลิ่นมัทฉะหอมอยู่นะแกว่าไม่ได้ว่าไม่ได้นะเอาเลยนะไม่รอแล้ว กลิ่นมัทฉะขึ้นจมูกเลย
เข้ากันกับแพนเค้กปะ
อุ้ยเข้ากันทุกอย่างค่ะในนี้คือเขา create รสมาได้ดีมากละมุน
บวกมัทฉะ
ชิ้นโตๆเข้าปาก มากเขาให้ก้านกูก็กินลงท้องไปแล้วอร่อยมาก
<laughs> ไปแล้ว ยังฮะยังไม่จบฮะไปฮะ กูเลยอิจฉา
นี่คำหนึ่ง
ชอบใช่ไหมล่ะ
ใช่
ละมุน
อร่อย
ถ้าได้กินร้อนๆเนาะสมมุติว่าเอาออกมาจากเตาใหม่ๆเนี่ยมึงเอ้ย
ใช่ขนาดมันก็เพิ่งออกจากมานะคือมันก็มีเย็นนิดนึงแต่มันก็ยังอร่อยอยู่นึกออกไหม
ใช่มันก็ยังเอาจริงตัวแป้งอ่ะเป็นแป้งเดียวกันนั่นแหละทุกคนแต่ว่าหน้าแต่ละหน้าเขาทำออกมาไม่เหมือนกันแต่ละ
ใช่ มันเข้ากันมันเข้ากัน
มันเข้ากันในแต่ละรส
มีทั้งบลูเบอร์รี่มีทั้งช็อกโกแลตมันยังเข้ากันอ่ะ
ถ้าอย่างอันนี้ก็เป็นอัลมอนด์
อร่อย แอลมอนด์แล้วก็คาราเมล
เมลอันนี้ก็จะเป็นโอริโอ
โอรีโออันนี้อะไรกินหมดแล้วอ่ะคิดแคท
คิดแคทแต่ละหน้าก็จะมีเอกลักษณ์ของมัน
คือ ใช่แล้วสามารถอย่างนี้ได้ด้วยนะคนนึงอ่ะสั่งหน้านี้อีกคนนึงสั่งหน้านึงแล้วเอามาแชร์กัน
เอ อใช่
ราคาอันละ59อ่ะมาแชร์กันคือได้กินทุกรสเลยแล้วเขาให้ในปริมาณที่แบบว่า
ใช่คน ใช่ ก็ไม่
เยอะไม่ได้น้อยก็เหมาะกับการเป็นของหวานนะนึกออกไหม
ได้น้อยเลยคุ้ม เอ้ยลูกค้าเยอะมาก
เกือบแล้วเกือบมาสวรรค์จัดสรรให้สรุปเลยนะคะทุกคนมันเป็นของหวานที่อร่อยมากเป็นของหวานประจำต้นตาลที่ถ้าคุณได้มาคุณต้องมาลองชิมเพราะว่าซูเฟลที่เป็นทำสดอย่างเงี้ยไม่ได้หากินได้ง่ายๆนะคะถ้าจะอยู่ที่กรุงเทพก็คือต้องเป็นร้านดังๆร้านแพงๆแต่อันเนี้ยมันราคา59แล้วมันเป็นซูเฟลจริงๆมันเด้งจริงๆแป้งอร่อยครีมหอมแล้วหน้ามีหลากหลายมากอย่างที่บอกนะคะถ้ามาด้วยกันก็คือหารกันทานข้าวไม่ทานหวานสันดาน
ถูก ใช่ ใช่ สันดานไพร่
อาทิตย์หน้าหรือว่าอยากให้กินไปกินอะไรอย่างเงี้ยสามารถคอมเมนต์แล้วบอกกันได้นะ
เออ
อาหารของต้นตาลอ่ะมันเด่นทุกร้านอยู่แล้ว ของหวานอ่ะก็มีเยอะไม่แพ้กันอย่าลืมนะคะ
แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ
เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าปุยปุยปุย